สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆห้องอนุบาลสองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรื่องที่สี่ในหน่วยชุมชนแสนสุข เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอาชีพที่หนูชอบค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ วันนี้ครูแหม่มมีคำคล้องจอง มาชวนเด็กๆท่องกันด้วย คำคล้องจองมีชื่อว่าอาชีพใกล้ตัว ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆท่องคำคล้องจองตามคุณครูนะคะ คำคล้องจองอาชีพใกล้ตัว อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา ครู หมอ ตำรวจ ทหาร แม่ค้า พยาบาล ชาวนา ทำมาหากิน อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา ครูหมอตำรวจ ทหารแม่ค้า พยาบาลชาวนา ทำมาหากิน จากคำคล้องจองอาชีพใกล้ตัว มีอาชีพอะไรในคำคล้องจองบ้างคะเด็กๆ มีอาชีพคุณครู คุณหมอ ตำรวจ ทหาร แม่ค้า พยาบาล แล้วก็ชาวนาค่ะ และเด็กๆล่ะคะ โตขึ้นอยากมีอาชีพอะไรเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามาสำรวจกันนะคะ ว่าโตขึ้นเด็กๆอยากมีอาชีพอะไรที่เด็กๆชอบ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างอาชีพต่างๆ มาให้เด็กๆดูกันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ
Occupation.
อาชีพ
Teacher. Teacher.
ครู
Doctor. Doctor.
แพทย์
Dentist. Dentist.
ทันตแพทย์
Nurse. Nurse.
พยาบาล
Nanny, nanny.
พี่เลี้ยงเด็ก
Manager, manager.
ผู้จัดการ
Secretary, secretary.
เลขานุการ
Gardener, gardener.
คนสวน
Electrician, electrician.
ช่างไฟฟ้า
Chef, chef.
พ่อครัว
Artist, artist.
ศิลปิน
Pilot, pilot.
นักบิน
Writer, writer.
นักเขียน
Dancer, dancer.
นักเต้น
Musician, musician.
นักดนตรี
Judge, judge.
ผู้พิพากษา
Programmer, programmer.
นักโปรแกรมเมอร์
Singer, singer.
นักร้อง
Lawyer, lawyer.
ทนายความ
Soldier, soldier.
ทหาร
Architect, architect.
สถาปนิก
Scientist, scientist.
นักวิทยาศาสตร์
Engineer, engineer.
วิศวกร
Farmer, farmer.
ชาวนา
Fisherman, fisherman.
ชาวประมง
Housewife, housewife.
แม่บ้าน
Interpreter, interpreter.
ล่าม
Politician, politician.
นักการเมือง
Model, model.
นางแบบ
Librarian, librarian.
บรรณารักษ์
Pharmacist, pharmacist.
เภสัชกร
นี่ก็คือตัวอย่างอาชีพที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูกันนะคะ แต่ว่าอาชีพอาจจะมีมากกว่าที่คุณครูนำมา เด็กๆพอจะบอกได้หรือยังว่าโตขึ้นอยากมีอาชีพอะไรอยากเป็นอะไรคะ วันนี้คุณครูก็ฝากงานให้เด็กๆค่ะ อัดคลิปวิดีโอสั้นๆบอกว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร โดยให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยอัดคลิปให้เด็กๆหน่อยนะคะ อัดเสร็จแล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณครูและเพื่อนๆดูกันว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีตัวอย่างคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเราในห้องอนุบาล สองทับหนึ่ง มาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะ
โตขึ้นน้องเกลอยากเป็นนักเต้นค่ะ โตขึ้นกูก็อยากเป็นคนขับตำรวจครับ ขึ้นสายอยากเป็นตำรวจครับ
นี่ก็คือตัวอย่างคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเรานะคะ น้องเกลอยากเป็นนักเต้น น้องลูคัสอยากเป็นนักบินขับจรวด และก็น้ององศาอยากเป็นตำรวจค่ะ เอ๊ะ คุณครูอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆโตขึ้นอยากเป็นอะไร มีอาชีพอะไรที่เด็กๆชอบมากที่สุดเลย เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาเยอะๆนะคะ คุณครูรอชมอยู่ค่ะ กิจกรรมบูรณาการวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ สถานที่ในชุมชนที่เราไปทำบุญตักบาตรกันค่ะ นั่นก็คือวัดค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์คำว่าวัด แล้วก็พระสงฆ์กันนะคะ ภาษาไทยคำว่าวัดมีตัวพยัญชนะต้นคือ วอแหวนค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ วอแหวน ไม้หันอากาศ ดอเด็ก อ่านว่าวัดค่ะ ภาษาไทยคำว่าพระ มีตัวพยัญชนะต้นคือ พอพานค่ะ พอพาน รอเรือ สระอะ อ่านว่าพระค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าวัด อ่านว่า
Temple.
และคำว่าพระอ่านว่า
Monk.
วัดภาษาอังกฤษมีตัวอักษรอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ T E M P L E อ่านว่า
Temple.
แปลว่าวัดค่ะ ต่อไป พระภาษาอังกฤษอ่านว่า
Monk.
มีตัวอักษร M O N K อ่านว่า
Monk.
แปลว่าพระค่ะ คณิตศาสตร์วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ทิศทาง ซ้ายและขวากันค่ะ ทางซ้าย ทางขวา เด็กๆลองยกมือซ้าย ยกมือขวาค่ะ มือขวาจะเป็นมือที่เราใช้หยิบจับสิ่งของมากที่สุดเลยนะคะ เช่น เด็กๆใช้มือขวาจับดินสอ หรือว่าเราใช้มือขวาจับช้อน มือซ้ายจับส้อมค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีรูปภาพให้เด็กๆดู เด็กๆมาเรียนรู้ทิศทางกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีรูปภาพกระต่ายค่ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ กระต่ายตัวไหนหันหน้าไปทางซ้าย มีกระต่ายทั้งหมดห้าตัว เด็กๆลองสังเกตสิคะ ทางซ้ายนะคะ เฉลยค่ะ คือตัวที่หนึ่งหันไปทางซ้าย กับตัวที่ห้าหันไปทางซ้ายค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นรูปช้างค่ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ ว่าช้างตัวไหนหันไปทางขวา เฉลยค่ะ คือตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามหันไปทางขวาค่ะ นี่ก็คือทิศทางขวาและก็ซ้าย ถ้าเด็กๆยังไม่แม่นยำ เด็กๆลองทบทวนดูนะคะ กับกิจกรรมบูรณาการในวันนี้ค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูฝากเด็กๆทำหนังสือ Coding Game ในหน้าที่เจ็ดค่ะ แล้วก็มีงานศิลปะเป็นเกมการศึกษาภาพตัดต่ออาชีพนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมหนังสือ เตรียมเกม ภาพตัดต่ออาชีพ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ดินสอ ยางลบ สีไม้ แล้วก็กรรไกรด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
ชุมชนหรรษา เดินตามทิศทางที่กำหนด แล้วตัดภาพหน้า สิบห้า มาติดให้ถูกต้อง ลากเส้นจากจุดเริ่มต้น พาเด็กผ่าน กุญแจมือ กระทะตะหลิว ถังดับเพลิง หูฟังคุณหมอ ถึงจุดหมายคือโรงเรียนค่ะ ระหว่างทางผ่านสิ่งของของอาชีพใดบ้าง ถ้ารู้แล้วตัดภาพอาชีพมาติดตามลำดับให้ถูกต้องนะจ๊ะ หนึ่ง กุญแจมือคืออาชีพตำรวจ สอง กระทะเตาหลิวคืออาชีพคนทำอาหาร สาม ถังดับเพลิง คืออาชีพนักดับเพลิง สี่ หูฟังคุณหมอ คือคุณหมอค่ะ เด็กๆตัดเสร็จแล้วทากาวแล้วติดตามลำดับให้ถูกต้องนะคะ
ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้าน
เกมภาพตัดต่ออาชีพ คุณครูได้เตรียมอาชีพไว้ให้เด็กๆคนละห้าอาชีพนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดตามรอยเส้นปะ ก็จะได้เป็นเกมภาพตัดต่ออาชีพไว้เล่นในเวลาว่างค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย
วันนี้เด็กๆก็ได้สำรวจอาชีพที่หนูชอบแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอ ส่งมาบอกว่าหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรตามคลิปตัวอย่างที่คุณครูให้ดูไปนะคะ ส่งกันมาเยอะๆทุกคนเลยนะคะ คุณครูและเพื่อนๆรอชมอยู่ค่ะ แล้วก็ฝากการบ้านวันนี้ด้วย ทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายการบ้าน แล้วก็เกมการศึกษาภาพตัดต่อขณะเด็กๆเล่น ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆชอบเกมภาพตัดต่ออาชีพหรือเปล่า แล้วก็ทำการบ้านกันเสร็จหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป กับหน่วยชุมชนแสนสุขนะคะ วันนี้ครูแหม่มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ